กาศพายุมาแล้วฟ้ามืดฟ้าครึ้มแล้วจ้ะมื้อนี้สงสัยคือฝนสิตกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ท้องฟ้าวันนี้ เหมือนจะมืดครึ้ม ขี้ฟ้าเต็มฟ้าแล้วจ้ะรู้สึกหนาวๆสงสัยขี้ฟ้าหอบเอาลมหนาวมาส่งเนาะจ้ะพี่น้อง มืดฟ้าไปหมดเลยพี่น้องจ้ะ อยากหนาวอยากหนาว แต่ว่าก็เริ่มหนาวๆแล้วจ้ะตอนนี้ หรือว่าลมหนาวจะมาอีหลีพี่น้องเบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้ ฝนจะตกไหมเนี่ย หรือว่าอะไรไปเอาไปเอา นางงามเฮามาเข้าคอกเนาะพี่น้องจ้ะ นางงามของเราก็จะจินเฟียงอยู่พุ่นเนาะจ้ะ ก็สิย่างไป เบิ่งเจอบรรยากาศ อ่าฟ้าร้องน้ำพี่น้องจ้ะฟ้ากะฮ้องเพราะฟ้า <laughs> ฝนจะตกไหมเนี่ยฟ้าร้องแล้ว ฟ้าพี่น้องมื้อนี้คือฟ้าคือฝนสิตกค่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝนจะตกฟ้าจะร้อง เล็บแมวเล็บแมวก็มี ท้องฟ้าแต่ละมื้อแต่ละยามมันก็บ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนช่วงบางเว้นนั่งยังงามๆยังดีๆอยู่จ้ะพี่น้องค่ำมาแล้วเมฆหมอกเต็มเมฆเต็มคล้ายๆฝนที่ตก <laughs> นางงามของเขาก็นั่งถ่ายนี่จ้ะ นอนนอนรอแล้วจ้ะนอนถ่า นางงามของเขาก็นอนถ่าเจ้าของมาเอาไปเข้าคอกแล้วจ้ะ กองเฟียงของนาง ทางเข้าทางเข้าไปนาจ้ะพี่น้องนี่คือทางเข้าไปนาเนาะจ้ะ นี่ก็สิมีเถียงนาสองเถียงนี่เถียงหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก็ก็จะขี่รถขึ้นไปนี่นะจ๊ะ ขี่รถขึ้นไปนี่ปื๊ดขึ้นไปนี่ก็สิเป็นเถียงนาอีกเถียงหนึ่งจ้ะ เถียงนาอีกเถียงหนึ่งก็ที่อยู่ข้างบนเนาะจ้ะที่มีสระมี ผักมีอย่างหลายอย่างจ้ะ ท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือเป็นแต่ฝนตกแหละ